เนี่ย
จริง
ชูรีชูใจ
แล้วเป็นไงแม่
หายอยากน้ำไม่กี้กินแต่น้ำตอนนี้ยืนที่ผ้านะ
จริง
ร้องเพลงคาปิบาร่า
อะไรคุย
คาปิบาร่า
คิวไม่นอนค่ะคิวนอนไม่หลับคิวติดแมว
คาปิบาร่าคาปิบาร่า พี่มา ไม่พิมพ์มาจุ่มมา
คิวติดแมวค่ะ
จุ่มมา คาปิบาร่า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 พี่จุ๋มระวังค่ะแล้วช่องจะพีทนะจ๊ะเนี้ย
ฮะ ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่รู้ว่าพี่จุ๋มไหมนะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
น้องโปะเร็ว
นกโปะมัมมัม
มามาพูดบ่อย
มัมมัมกูดบอยกูดบอยมัมมัม มัมมัมเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
เฮ้ยไม่มีจังหวะอะไรเลยอะคือไม่มี
แล้วชอบแล้วอยากร้องคาราโอเกะ
เอาคิวเราก็อยากแบบ นึกออกไหม
เอาใหม่เริ่ม
นกโตะมัมมัม มัมมัมกูดบอยกูดบอยเก่งมากเก่งมาก
คุณบอย
อะไรนะกูดบอยมัมมัมเหรอ กูดบอยมัม
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
เอาใหม่แก้มบุ๋มมัมแก้มบุ๋มมัมมัมแก้มบุ๋มมัม
ครับปีบาดาครับปีบาดา
เร็ว
มัม
แก้มบุ๋มมัมมัม
คาปิเอาใหม่คาปิค่ะเอาหน้าเข้ามาด้วย
ครับปีบาดา ครับปี
เอาใหม่ดีๆเร็วๆเอา
โอ๊ยใครจะไปร้องได้
เอาเร็วๆ
พี่พี่มีลองซับสมัย TikTok
ครับ
ไม่ใช่พี่จะไม่แต่ที่
บาดา
TikTok นี่นะ
ครับปีบาดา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 
ร้องสิจุ๋ม
แค่ร้องให้มันตรงจังหวะยังยากเลย
ในตะกร้าไม่มีหรอกสองกล่องมีนี่แม่
อุ้ยคนพันหก ทุกคน
มีค่ะสองหนึ่งหกร้อยเก้าสิบเนี่ยคือได้สองกล่องนะราคาเนี้ย
หกร้อยเก้าสิบได้สองกล่องตกสามร้อยกว่าบาท เอาใหม่เริ่ม
พี่จุ๋มเหมือนสวดมนต์
จุ่มเร็วเอาใหม่
ครับปีมา
เสียงดังฟังชัดตั้งใจเฮ้ย
ทุกคนจะทักพี่นะว่าเหมือนสวดมนต์
เอาเร็ว
พี่ก็ไม่มั่นใจเวลาอย่าไปทักพี่สิ เดี๋ยวนะ ครับปีบาลา คาปิบาราคาปิบาราคาปิบารา คาปิบาดา
เก็บไว้เหมือนเดิม
โอ้คนขึ้นพันหกนะคุณบูม
เขาอยู่เท่าเดิมจ้ะ
เอาออก
เหลือจะเชื่อเลยนะ
ตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนไหมคะ ไม่เปิดแล้ว
พี่จุ๋มต้องใส่หมวกเขาบอก
ก็ไม่ได้เหมือนกันเหรอ
ซื้อซื้อไม่ได้เดี๋ยวจะไปใส่
มันวะ TikTok อ่ะ
พี่จุ๋มไปเราได้
จะเอายังไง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  ฮะ
ไปสิไปได้สิ
มามันจะมาจะมา
จะเอายังไงจะเอายังไงจะเอายังไงฮะ ไม่ทำอะไรดิไม่พูดอะไรเลยดิเป็นไรอะฮะ ร้องเพลง จริงจองจริงจองจริงจองจองจอง
คนนั่งทาครีมโชว์ร่างลุ่มหลาผูไม่แรงบูม
ไม่รู้เรื่อง
นี่นั่งมาก
ใช้ช่องให้จุ๋มพูดได้ไหม
แทบจะเห็นกู
ก็บท
ฮะ
ก็เห็นปะถ่ายครีมเน่าสีไทย แบบโอ้โหทีไม่แบบ
อีกต่อได้หนึ่ง พี่จุ๋มลุกค่ะพี่พีทมาแล้ว
ไปเอาเฟอร์บี้มาพูด
คุณพีทยังอยู่ในคอมอยู่เลยค่ะเดี๋ยวคุณพีทเดินมาพี่จะไปค่ะแป๊บหนึ่ง
อ่ะในเมื่อมนุษย์พูดไม่ได้ปะลูกสาวทำงานหน่อยลูก
เริ่มเลยลูกตื่นเปิดไงวะ มา อ่ะแกก็คุยกับ
ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างเฟอร์บี้
เฟอร์บี้ พูด
On the moon can last for one hundred million years.
ฟังรู้เรื่องไหมล่ะ
Huh? What? Speak up, Luna!
เขาบอกว่าเขาจะกดเลยกดตะกร้าเลย
Word to the flame.
อุ้ยแต่ พี่หิวน้ำมากเลยนะหิว
จริงคุณแม่
มันทำให้มันร้องเพลงมันพูดตามเราได้นี่
ให้ไม่ได้
มันตดเหรอ
ไม่ได้ละค่ะคิว
ให้มันกินชาลีก่อนอ่ะกิน
เอาไม่นั่ง พีทมาแล้วค่ะ
นี่แม้กระทั่งเฟอร์บี้ก็กินชาลีนะพี่พีท
หรอคะ แล้วมันช่วยอะไรบ้างคะเฟอร์บี้
เฟอร์บี้บอกเฟอร์บี้ก็พูดไม่ได้เหมือนกันแอร์ก็จับเฟอร์บี้เหมือนกันนั่นแหละ
อุ้ย อุ้ยเดินใส่
เฟอร์บี้แรงเกินคุณนา
เอาไปเลยอ่ะสงสัยแบบไอ้นี่ลิป
อ่ะเฟอร์บี้ กิน
โอ้ยทุกคนกดตะกร้าหน่อยนะ
Never too full for anything.
อร่อยไหม
Pizza, pizza.
อุ้ยดึงหูมาไปร้องอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราคุยกับมันแบบวันนั้นดิมันต้องพูดอะไรนะ
ต้องพูดว่าอะไรนะ